อย่า บอกว่าอย่าไง
อย่าอะไร
อย่าปล่อย
คืนด้วย
เอ้า
นี่
จะเก็บให้
ขวัญพิรมจะไม่ต้องกลัวนะ
ไม่ทำอะไรข้าเลยนะ
ที่เราตามเจ้ามา เราทาดาไม่ได้ต้องการชีวิตเจ้า แต่ว่าวันนี้เราทั้งสองคน ตามมาทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อปกป้องแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน เพียงครั้งแรกที่เราได้พบหน้าเจ้าเราทาราน่ะ ก็รู้สึกถูกชะตา หลงรักเจ้าตั้งแต่แรกพบ
ทารา
เราทาราเลยไม่สามารถ ที่จะทำศึกสงครามในครั้งนี้ได้ ถ้าหากว่า เราทั้งสองคนมีใครคนใดคนหนึ่งเป็นอะไรไป คงจะต้องรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตนี้แน่ๆเลย เราเลยคิดว่าศึกสงครามที่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจากความแค้น ถ้าหากว่า เราต้องการให้ความแค้นนี้สิ้นสุดลง มันก็คงจะต้องจบที่เรา เราคิดว่าศึกสงคราม ถ้าหากว่าไม่มีใครต้องเสียชีวิตมันจะคงดีที่สุด เธอคิดเหมือนกับเราทาดาหรือเปล่าขวัญพิรม
ข้าก็คิดแบบท่านเหมือนกัน เราทั้งสองคนคือคนรุ่นหลังไม่เคยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมาถ้าเป็นเช่นนั้นก็ขอบใจมากเลยนะทาราที่เธอคิดที่อยากยุติสงครามในครั้งนี้
โทรมาทุกคืนไปรักคนอื่นจะมาทำไม
ขอบคุณนะคะ
เจ้าไปรักใครลงใครแล้วเลยลืมคำลงใครแล้วเลยลืมคำ
ขอบคุณรางวัล
ใครลืมใครแน่ที่เธอน้องมารักพี่ รักกันหลายปีดูสิยังมาลืมคำ มีหน้าปากเมินเสียจนเหลือเกินเหลือกำวอนคนดูช่วยด้วยทุกคนสวยใจดำ
โทรมาทุกวันจะชู้จริงนั้นตัวอันตราย
นะครับ
เที่ยวแต่หัวใจเรียบไปแล้วคงมีกรรมเรียบไปแล้วคงมีกรรม คารมคมปากบอกรักเข้าไปทุกที่
ขอบคุณครับ แม่ดำรง
และลืมทุกทีดูสิยังมา
ครูแอปนะครับ
กระทำไม่จริงน้อใจรักใครก็ชุ่มก็ช้ำเจอผู้ชายก็หกต้องจับใส่เครา ตำตำ
โทรมาทุกคืนไปรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม
ไม่เคย
เจ้าไปรักใครลงใครแล้วเลยลืมคำลงใครแล้วเลยลืมคำเจอกันวันก่อนแกล้งพูดยัยงอนนักเล่า
ก็อยู่ด้วยกันตลอด
คอนเอาคอนเอาใจเบาแกล้งงอนเกินงาม
เจ้าชู้ปะล่ะ
ผิดนัดนิดเดียวท้องงอนเสียจนหน้าควำวอนคนดูช่วยด้วยทุกคนสวยใจดำ
โทรมาทุกวันเจะชู้จริงนั้นตัวอันตราย
ขอบคุณครับ
เที่ยวแจกหัวใจรับไปแล้วคงมีกรรม
ขอบคุณครับ
รับไปแล้วคงมีกรรม
พี่อเนก
งอนแรงไปหน่อยใจน้อยจริงๆนะพี่ เลอะลืมทุกทีดูเสียงมาลืมคำ ไม่เคยละใจรักใครแค่เช้าชั่วคำวอนคนดูช่วยบอกไม่คิดจะหลอกสอนเรา
โทรมาทุกคืนไปรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม
ไม่เคย
เจ้าไปรักใครลงใครแล้วเลยลืมคำลงใครแล้วเลยลืมคำเจอกันวันก่อนแกล้งโคตรใจงูนักเล่า
ไงแล้ว
คอนเอาคอนเอาใจเบาแกล้งงอนเกิดงาม
ก็ไม่พาไปเที่ยว
ผิดนัดนิดเดียวท้องงอนเสียจนหน้าคม วอนคนดูช่วยด้วยทุกคนสวยใจดำ
โทรมาทุกวันจะชู้จริงนั้นตัวอันตรายเที่ยวแต่หัวใจรับไปแล้วคงมีกรรมรับไปแล้วคงมีกรรม งอนแรงไปหน่อยใจน้อยจริงๆนะพี่ เลอะลืมทุกทีดูสิยังมาลืมคำ ไม่เคยละใจรักใครแค่เช้าชั่วคำ
จริงนะพูดจริงหรือเปล่า
วอนคนดูช่วยบอกไม่คิดจะหลอกสอนเรา
โทรมาทุกคืนไปรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม
หลอกไม่ได้
เจ้าไปรักใครลงใครแล้วเลยลืมคำลงใครแล้วเลยลืมคำ
โทรมาทุกวันจะชู้จริงนั้นตัวอันตรายเที่ยวแต่หัวใจ
ไม่มี
รับไปแล้วคงมีกรรมรับไปแล้วคงมีกรรม
แต่ใจพี่เถอะนะ
สำหรับ
พี่ไม่เคยหลอกใครนะ
เนื้อร้องเพลงนี้
จริงเหรอ
ใช่กลัวโดนเด็กหลอกมากกว่า
แต่งโดยคุณดาดูจากลูกท่าเรือ
ไม่เคย